Coming soon coming soon coming soon เอ้ย เอ้ย มึงไม่ต้องเสือกไอ้ห่าเย็ดแม่เดี๋ยวกูจะเล่นพวกมึงไม่ได้ลูกกระเดือกมึงอย่ามากวนตีนถ้าไม่อยากใส่เฝือกมึงไม่ต้องเสือกกูจะไม่ก่อนมึงไม่ต้องเสือกเย่มึงไม่ต้องเสือกไอ้ห่าเย็ดแม่เดี๋ยวกูกูจะเล่นมึงได้ลูกกระเดือกมึงอย่ามากวนตีนถ้าไม่อยากใส่เฝือกแล้วมึงไม่ต้องเสือกไอ้สัตว์เย็ดแม่แล้วมึงควยอะไรไอ้สัตว์มึงก็ไม่ต้องเสือกควย เย่เป็นเชี่ยอะไรกันเรื่องชาวบ้านกูเตือนไว้ก่อนถ้าไม่อยากจุนจ้านกูเตือนไว้ก่อนมึงอย่ามาจุนจ้านเดี๋ยวเอาส้นตีนกันลูกกระเดือกอัดหน้า
คุย
เย่มึงไม่ต้องตกใจเพราะกูเป็นนักล่าไอ้พวกขี้หมาไอ้พวกมึงไม่เข้าใจกูเป็นคนติดตลกเห็นเขาจะได้เดินเข้าไปอ่ะ เออ เอ้ยมึงจะเอาไงดีอ่ะถ้าพวกมึงพลาดเดี๋ยวมึงได้ตายฟรีนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปนอนละเจอกันชาติหน้านะคุณบายฮะไอสัตว์เจ็ดแม่แล้วมึงคุยอะไรวะแล้วกูก็จะถามมึงว่าโลกต่อไปกูจะบอกมึงไปว่า มึงไม่ต้องเสือกไอ้ห่าเย็ดแม่เดี๋ยวพวกกูจะเล่นมึงได้ลูกกระเดือกมึงอย่ามากวนตีนถ้าไม่อยากใส่เฝือกมึงไม่ต้องเสือกควยเลยไอ้สัตว์มึงไม่ต้องเสือกไอ้ห่าเย็ดแม่เดี๋ยวกูจะเล่นพวกมึงไม่ได้ลูกกระเดือกมึงอย่ามากวนตีนถ้าไม่อยากใส่เฝือกแล้วมึงควยเลยไอ้สัตว์มึงก็ไม่ต้องเสือกเหี้ยขิงในเดโมมึงเป็นเลวายแต่สกิลกับคำพันลายแม่งก็อย่างควายฮ่าฮ่าถ้ามึงพลาดกับกูเดี๋ยวมึงได้ตายพันลายกูไม่หนักเท่าไหร่เลยน้องพวกพ้องกูมีเยอะมึงอยากเจอมึงก็เข้ามาไอ้พวกขี้เสือกทำกูไม่อย่างฮาแล้วกูคนไม่ชอบพวกเก่งแต่ปากแต่สกิลเขาชอบสกิลแล้วสกิลไม่ยังกักกูเตือนไว้ก่อนนะมึงยังไม่อยากเสือกกูเตือนไว้ก่อนถ้าพวกมึงไม่เลิกเสือกเดี๋ยวเจออีกทีเดี๋ยวเจอลูกกระเดือกถ้ามึงเสือกอีกทีเดี๋ยวเจอลูกกระเดือกควรเลยสัตว์กูจะเล่นมึงก็เดือก เยี่ยถ้าพวกมึงพลาดเดี๋ยวมึงได้ตายฟรีมึงจะเอาไงดีอะฮะถ้าพวกมึงพลาดเดี๋ยวมึงได้ตายฟรีนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปนอนละเจอกันชาติหน้านะคุณบายฮะ
Yeah. ฮ่าฮ่า
มึงไม่ต้องเสือกไอ้ห่าเย็ดแม่เดี๋ยวกูจะเล่นไม่ได้ลูกกระเดือกมึงอย่ามากวนตีนถ้าไม่อยากใส่เฝือกมึงไม่ต้องเสือก เยี่ยมึงไม่ต้องเสือกไอ้ห่าเย็ดแม่เดี๋ยวพวกกูจะเล่นไม่ได้ลูกกระเดือกมึงอย่ามากวนตีนถ้าไม่อยากใส่เฝือกมึงก็ไม่ต้องเสือก ข่วย มึงไม่ต้องเสือกไอ้ห่าเย็ดแม่เดี๋ยวพวกกูจะเล่นไม่ได้ลูกกระเดือกมึงอย่ามากวนตีนถ้าไม่อยากใส่เฝือกเป็นเหี้ยอะไรสัตว์จะรู้เรื่องชาวบ้านกูเตือนไว้ก่อนมึงอย่ามาจุนจ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาส้นตีนอัดหน้าข่วยอะไรสัตว์เพราะกูเป็นนักล่าไอ้พวกขี้หมาไอ้พวกมึงไม่เข้าใจกูเป็นคนติดตลกเห็นคนเยอะแล้วก็เดินเข้าไปใส่อ่ะฮ่า มึงไม่ต้องเสือกไอ้ห่าเย็ดแม่แต่พวกกูจะเล่นไม่ได้ลูกกระเดือกมึงอย่ามากวนตีนถ้าไม่อยากใส่เฝือกมึงไม่ต้องเสือกไอ้ห่าเย็ดแม่แต่พวกกูจะเล่นไม่ได้ลูกกระเดือกมึงอย่ามากวนตีนถ้าไม่อยากใส่เฝือก ฮ่าฮ่า ไปเลยสัตว์ไปนอนเลยเหี้ย